คุยกันสำหรับงานครั้งที่ 2 ของปีนี้งาน Commart นะคะ แล้วก็เริ่มต้นขึ้นแล้วสำหรับงานที่ว่านี้คำถามวันนี้เพื่อแจกพรินเตอร์ของ Canon นะคะ ถามว่างานจบวันไหนค่ะ ส่งมาที่ 4221922 นะคะ 4221922 Commart ครั้งล่าสุดที่จัดขึ้นแล้วตอนนี้จบวันไหน แล้วก็จะได้รับเครื่องนี้ไปเลย ส่วนวันนี้คุณศรีสุดาไม่ยอมอยู่ในสตูดิโอค่ะ เพราะว่าออกไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญ เกี่ยวข้องกับ Social Network นะคะ ข้อดีมีมากแต่ข้อเสียและภัยที่มีก็มีเหมือนกัน มีเรื่องอะไรบ้างโดยเฉพาะสาวๆนะคะ ไปฟังจากคุณศรีสุดาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณจอมขวัญและสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ คุณผู้ชมเคยถามตัวเองไหมคะว่าแต่ละวันเนี่ยคุณใช้คอมพิวเตอร์หรือว่านำตัวเองเข้าไปในเครือข่ายสังคมออนไลน์สักกี่ชั่วโมงนะคะมากเกินไปหรือเปล่านะคะยิ่งใช้มากเนี่ยข้อมูลที่เราส่งขึ้นไปบนสังคมออนไลน์เนี่ยเชื่อว่านะคะบางคนส่งข้อมูลส่วนตัวขึ้นไปด้วยและข้อมูลส่วนตัวนี้แหละค่ะเสี่ยงต่อการที่จะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือนะคะของคนที่ประสงค์ร้ายหรือแม้กระทั่งระบบออนไลน์ที่ไม่มีความปลอดภัยวันนี้ดิฉันเลยเดินทางมาพบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะเพื่อจะได้ให้คำแนะนำกับเราค่ะอาจารย์ปริญญาหอมเอนกหรือว่าแอดปริญญา ACIS ค่ะผู้เชี่ยวชาญเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยเราเลยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะแต่ละวันอาจารย์ส่วนตัวก่อนอาจารย์ใช้อินเทอร์เน็ตสักกี่ชั่วโมง
แต่ละวันใช่ไหมครับก็ใช้ในช่วงเวลาทำงานก็กลางคืนก็นั่งพิมพ์บทความอะไรเงี้ย
ใช่เยอะ ถือว่าเยอะไหม
ก็น่าประมาณสัก6 ชั่วโมงได้
ค่ะอาจารย์คะในสมัยที่อาจารย์เข้าวงการใหม่ๆเนี่ยในเรื่องของภัยที่มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะรูปแบบเป็นยังไงบ้างคะ
ภัยส่วนใหญ่จะเป็นภัยไวรัส
อ๋อ
นะครับแล้วก็จะกระทำต่อกับเครื่องที่ติดไวรัสก็จะแบบไฟล์หาย
ค่ะ
เครื่องใช้งานไม่ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันจะกลายเป็น lifestyle hacking ละมันจะเริ่มเป็นเหมือนกับว่ากระทบกับคนชื่อเสียง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยกระทบกับความเป็นอยู่ของเรามันจะเปลี่ยนไปมากเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์คะและในยุคที่มีอุปกรณ์สื่อสารพกพาอย่างเงี้ยนะคะมันเสี่ยงต่อการที่จะถูก การไม่ปลอดภัยในการใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์หรือว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตยังไงคะ
ครับก็ Gartner ก็ได้บอกแล้วว่าอีกไม่กี่ปีหน้าประมาณ5 ปีนะ
ค่ะ
ว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะ move ไปเล่นบนมือถือทั้งหมด
ค่ะ
นะครับแล้วผมไปดูงานที่เรดมอนด์มาไปเยี่ยมบ้านบิลเกตมา
อืม
เขาบอกว่า mobile คือ new PC
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะหันไปทำธุรกรรมบนเครื่องมือถือคราวนี้บริษัทมือถือกับบริษัทที่เขาทำโปรแกรมนี้เขาฉลาดเขาจะ preload โปรแกรมมาถูกไหม
ค่ะ
ซื้อมาแล้วมี Facebook Twitter มา
ค่ะ
อะไรเงี้ยมันทำให้คนเนี่ยใช้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนเราซื้อโน้ตบุ๊กแล้วมีแอนตี้ไวรัสลงมาให้เราอะไรเงี้ยประมาณนั้นว่าคนก็จะต้องสมัครใส่ข้อมูล
อืม ค่ะ ค่ะ
นะบางโปรแกรมอย่างบางโปรแกรมเราไม่เอ่ยชื่อนะ
ค่ะ
ก็ขอเบอร์มือถือละ ถ้าเราไม่ใส่เบอร์มือถือก็ไม่ให้เราสมัครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือยังไม่รู้วิธีการใช้มันปลอดภัยแต่ว่ามีมาให้ใช้ถึงที่ถึงหน้าบ้านแล้วถึงที่ตัวแล้ว
อืม
อะไรอย่างนี้นี่คือก่อนสมัครนะแต่หลังจากสมัครปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มป้อนข้อมูลต่างๆในคุณศรีดาได้เกริ่นในรายการแล้วว่าอาจจะใส่ข้อมูลส่วนตัวไปคิดว่าเฉพาะพรรคพวก
ค่ะ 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 ค่ะ
เท่านั้นที่จะเห็นแต่จริงไม่ใช่จริงเขาสามารถจะ
อืม
search จาก Google หรือว่า Search Engine ของ Twitter หรือ Facebook เองเขาสามารถจะหาได้แต่ทีนี้มันมีภัยที่มันหนักกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
เช่นเราอาจจะเป็นคนที่ถ้าเราเป็นคนไม่ดังไม่ใช่เซเลบไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่คนที่มีชื่อเสียงเป็นเซเลบเนี่ยถ้าไม่รีบไปจด Twitter Facebook ไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีคนช่วยจดให้
ค่ะ
ถ้าเราจดปุ๊บเนี่ยเราเข้าไปทวีตคำหยาบคาย
อืม
หรือหมิ่นหรืออะไรแบบนี้
ในชื่อเรา
รายชื่อเรา
อืม
อันนี้มันก็เดือดร้อนกันแล้วต้องมาพิสูจน์ทราบตัวตนว่าเป็นเราหรือเปล่า
ค่ะ
หรือกลับกันเป็นคนดังแล้วตั้ง password Twitter Facebook ง่ายๆโดนเขาแฮกไป
อืม
มีคน follow แล้วเป็นพัน
ค่ะ
และมีคนเอาเข้าเราไปอ่ะบางทีเราอาจจะต้องตามไป
ค่ะ
follow ตัวเองหรือ คือคนที่เขาตาม follow เราเขาก็ไม่รู้ว่าณบัดดลนั้นน่ะไม่ใช่ตัวเราแล้ว
ค่ะ ถ้าจะให้แนะนำองค์กรในเรื่องของการกำหนด policy หรือนโยบายในการใช้ Social Network อาจารย์จะแนะนำว่ายังไงคะ
ครับตอนนี้ก็ปัญหาองค์กรเนี่ยจะมีอยู่2แบบคือแบบแรกคือยังไม่รู้ว่าจะใช้ดีหรือเปล่า
อืม
อาจจะห้ามเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็แนะนำว่ายังไงก็ต้องให้ใช้เพราะโลกมาถึงยุคนี้ละ
ค่ะ
Twitter Facebook เนี่ยมันก็ต้องใช้กันเพื่อให้เกิดประโยชน์ในด้านบวก
ค่ะ
แต่นี้ใช้ยังไงให้ปลอดภัยก็จะมีกระบวนการอยู่2กระบวนการก็คือว่าต้องทำ
อืม
awareness training ก่อน
ค่ะ
คืออบรมก่อนว่า ภัยมันเป็นยังไงก่อน
ค่ะ
แต่ให้ใช้ อย่างปลอดภัยเนี่ยต้องรู้ว่าภัยที่มันจะมาถึงตัวในการใช้ Facebook Twitter เป็นยังไงจากนั้นก็จะออกนโยบาย
ค่ะ
แต่เขาเรียกว่า AUP Acceptable Use Policy คือให้พนักงานเนี่ยเซ็นรับทราบดังนั้นก็จะมีเป็น do and don't
ค่ะ
เหมือนกับฝรั่งมาเมืองไทยบอกว่าห้ามใช้เท้าชี้อะไรเงี้ย
อ่า
คืออะไรที่ควรไม่ควรทำ
ค่ะ
10 อย่างมีอะไรบ้างอะไรที่ควรทำ10 อย่าง ก็เอาไปปฏิบัติแล้วก็จากนั้นก็คือมีการ monitoring ว่า พนักงานเนี่ยมีการละเมิดตรงนี้หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าละเมิดกันอาจจะเรียกมาตักเตือนหรือว่าให้คำแนะนำ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือให้ใช้แต่ว่าให้ใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็เป็นไปตามนโยบายของบริษัท
อืม อืม
ความปลอดภัยคือส่วนหนึ่งบางทีเนี่ยข้อมูลรั่วไหล
อืม
พนักงานบางคนรู้เท่าไม่ถึงการเขาก็เอาข้อมูลบริษัทเนี่ยโหลดเข้าไปใน
ค่ะ
Facebook
ค่ะ
อย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราให้เขาเล่นเราก็ไปห้ามเขายาก
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ต้องตักเตือนกัน
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าอาจจะถ้าไม่ให้เล่นคือเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะโหลดเข้าไปตรงนั้นเข้าไปในโปรแกรมนั้นแต่ว่าทีเขากลับไปบ้านเขาก็อาจจะไปโหลดก็ได้เพราะนั้นก็ต้องมีนโยบายว่าถ้าเป็นส่วนตัว
อืม <laughs>
you โหลดได้เต็มที่เลยแต่ถ้าเป็นของบริษัทเนี่ย
ค่ะ
you ห้ามทำอะไรบ้าง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็กำหนดออกมาเป็น policy
ก็กำหนดออกมาเป็น policy ต้องมี policy ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยคนจะบอกว่าติด Social Network ก็ว่าได้ออกมาใช้คอมพิวเตอร์นอกสถานที่แบบเนี้ยอย่างที่ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ส่วนตัวมีคำแนะนำไหมคะว่าควรจะใส่ข้อมูลอะไรลงไปในนั้นหรือเปล่า
ครับ ก็ถ้าเกิดเป็นคอมพิวเตอร์นอกสถานที่อย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่ามีโปรแกรมพวก Keylogger
อืม
อะไรอยู่บางทีมีโปรแกรมดักคีย์บอร์ดอาจจะเข้าพวกไวรัสออนไลน์สแกนเนอร์
ค่ะ
พวกของ
ค่ะ
Trend Micro หรือของอะไรเงี้ย
อ๋อคือแนะนำให้เข้าเว็บประเภทนั้นก่อน
เข้าไปเพียงนั้นก่อนแล้วมันจะส่งโปรแกรมมาสแกนสักรอบหนึ่งจะเสียเวลาหน่อยนะ
อืม ค่ะ
อาจจะสัก5 นาที 10 นาทีเมื่อปราศจากไอ้พวก
ค่ะ
malware keylogger แล้วเราก็ค่อยเล่น
อ๋อก็ระดับหนึ่ง
แต่ ระดับหนึ่งแต่แนะนำว่าพกโน้ตบุ๊กแล้วเล่น
ค่ะ
Wi-Fi ให้ดีกว่า
ค่ะ
มันจะ safe กว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่าภัยออนไลน์เนี่ยนะคะ มันมากับตัวเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Social Network อย่างไม่ระมัดระวัง วันนี้ก็ได้ทั้งความรู้นะคะ และคำแนะนำดีๆ ต้องขอบพระคุณอาจารย์ปริญญาหอมอเนก หรือว่าแอดปริญญาเอซิสผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของประเทศไทยเราเลยนะคะ ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะมาถึงในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยยังไม่มีเพียงเท่านี้นะคะ คุณโยแวร์บอกว่าเรื่องของการติดตั้ง password ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันในช่วง IT เด็ดติดตามได้กับคุณโยแวร์ค่ะ ช่วงนี้ดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ